ค่ะ พี่น้องจ๋ามาถึงทะเลแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าคลื่นแรงมาก พ่อบ้านแบบอ้ายน่าเสียเลยจ้า เพราะว่าคลื่นมันแห้งค่ะพี่น้องคะมัน ตกปลาบ่ได้ค่ะปลาคือสิบ่เข้าฟังดอกพี่น้องเจ้าเบิ่งคลื่น พุ่นนะเจ้าเห็นน้ำบ่พุ่นนะ โอ้ ลมแรงเวอร์นี่แต่ว่าท้องฟ้าก็สดใสอยู่นะจ๊ะแต่ว่าลมแรงคลื่นแรงค่ะ พ่อบ้านไปแล้วหาทำเลแล้วหาทำเลตกปลาค่ะพี่น้องเฮามาฮอดแล้วจ้าโอ้โหเจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นคลื่นบ่พี่น้อง โอ้ยแม่นข่อยเป็นปลาข่อยก็บ่เข้าฟังเด้อคลื่นแห้งปานนี้ โอ้ย ปูนน่ะคลื่นทางพุ่นก็แห้งคักพี่น้องจ้า นี่ วันนี้นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะจ๊ะเฮ้ยบัดนี้บุคนบ่หลาย ผู้เพิ่นสิมาตกปลาก็มีคือกันค่ะพี่น้องแต่ว่าลมแห้งอะนะ มันก็ ลมแรงคลื่นแรงมันก็เลยลงบ่ได้ นี่เจ้ามาเบิ่งคลื่นบัดนี้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องข่อยบ่ลงดอกลมแห้งโพดเบื่อเจ้าเห็นคลื่นบ่พุ่น นี่น่ะ มาแล้วพ่อกับลูกเป็นจังได พ่อกับลูกย่างมาแล้วเป็นจังไดเป็นตาได้ตกปลาบ่มื้อนี้ <laughs> หมายนี้ตกไม่ได้แล้วก็ไปหมายใหม่จ้า เป็นยังไง
แรงมากขึ้น
เป็นไงลูก ฮะ
ฮะ
เป็นไง
ร้อนมากขึ้น
ไหวไหม
ฮะ
ไหวไหม คิดว่าน่าจะตกได้ไหม
ตกได้
จริง
เออไม่
เมย์เป็นปลาเมย์ก็บ่เขาที่ฟัง
ไม่อะครับ
<laughs> ถามผู้รู้สิไปไหนต่อ
ไปตกปลาที่อื่น
อ๋อตกไปที่อื่น แต่เรียนตนพอเธอแถวบ้านเจ้าคุณ
ใช่
นี่ เอาเลยเอาเลยไปไหนก็ได้ ไม่ได้ก็ได้ เวลาเหลือๆสี่จังโมงเนี่ย
เออ
โอ้หัวตะบายโมงครึ่ง
ไปยางไปลองไปถ่ายรูปเล่นมันกันได้ไป
ตรงนี้นะ
เออ ไปไหม
เปียจะลงไปยอนเบ็ดเหรอ
เออฉันจะลองไปตีมึงแต่ว่าโชกุน
เอาไป ได้โอเค โทรไม่ต้องหรอกเนาะดูพ่ออย่างเดียวเนาะเพราะว่าคลื่นมันแรงมากเลยเนาะ
อะไร เดี๋ยวพ่อลองดูเฉยๆ
โอเคไหมเนาะ
ครับ
โอเค
เธอจะเล่นเน็ตไหม
เธอก็สมัครให้เราหน่อยก็เล่นอยู่
ไม่พาลง
งั้นเรายังไม่ลง เรายังไม่ลงหรอกมันฮ้อนเนาะพี่โจเนาะเดี๋ยวให้พ่อลงไป จัดเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เราลองค่อยไปค่อยลงไป มีบ่มีคนมาตกบ่
หืม
บ่เลย
ถึงยางไปตรง โค้งเลย
ปลาเอียงสิเขาฟังชูกันคืนเที่ยงบัดนี้
ว่า
<laughs> ว้ายเบิ่งเถอะ
ไม่ต้องไปมองลบคืนจังหน่อย
ตรงนี้มันก็ลงจังสิเลยเนาะ
อืม ถอยขัดถอยเนี่ย
อ้าวเซียน เขาก็พอดีเป๊ะของเขาได้แล้วนะ ไม่เคยมาตกปลาขึ้นเบียร์เด็ด ว้าวเว้ย